โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมวันนี้นะครับ มีตัวละครดีเจนนะครับซึ่งไม่ได้เข้ามาวันนี้หรอกเข้ามาหลายวันแล้วนะครับแต่เราจะทำการมาสุ่มกันวันนี้นะครับก็คือ สองคู่หูนะครับผมแฟรงกี้และจินเบนั่นเองนะครับซึ่งเป็นธาตุสีดำอ่าผมไม่พลาดผมไม่พลาดที่จะสุ่มแน่นอนแต่แต่อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับนะคุณผู้ชม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ดองเพชรที่ได้มาจากโอระช็อปนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะ ได้เพชรนะครับเยอะๆนะครับ ไอ ดี ดองเพชรต่างๆนะครับที่ปลอดภัยราคาถูก มาสุ่มตัวละครใหม่นะครับต่างๆนานาเลยเนี่ยเซตทงเซตเทิร์นโรเจอร์อะไรเยอะแยะเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเต็มเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเพชรสุ่มเนี่ยไปใช้บริการกับโอดะช็อปกันได้นะครับผมนะนะ ไอ ดี นี้ผมก็ได้มาจากโอดะช็อปนะครับผมปลอดภัยนะครับผมนะผู้ชมไปใช้บริการกันได้นะครับผมนะขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับโอดะช็อปนะครับโอเคเราจะเริ่มทำทัน <coughs> เดี๋ยวจะเริ่มทำการสุ่มกันเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้นั่นเองนะแฟรงกี้และจินเบนะผมขออย่างละหนึ่งตัวนะครับผมนะ อย่างละตัวพอแล้วนะครับไม่ได้เอาอะไรเยอะมากนะครับอยากเอามาทำคลิปรีวิวเฉยๆนะอ่ะมา ไปอย่างละหนึ่งตัวพอนะครับเพชรเหลือเราจะได้เก็บไปใช้ ในโอกาสอื่นกันต่อนะ ธงแดงว่ะขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันครับเดี๋ยวนี้เรารู้สูตรแล้วไงว่าธงแดงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นธงธงทองเท่านั้นนะครับ โอเคไปแล้วครับห้าสิบเพชรแรกไปกันต่อห้าสิบเพชรที่สอง คือคนอื่นเขาดวงดีมากเลยนะโอ้โห แต่รู้สึกว่าผมจะไม่ใช่คนอย่างนั้น <laughs> ผมได้โอ้โห ตอนนี้เราไปร้อยเพชรแล้วคนอื่นเขาสุ่มห้าสิบเพชรออกทำไมผมไม่เคยดวงดีแบบนั้นบ้าง เป็นไปได้ยังไง โอเค โอเคหนึ่งตัวไหมหนึ่งตัวไหมหนึ่งตัวโอเคธงทองมาแล้วนะครับตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ปั๊บ โอเคจินเบจินเบเก่งนะคุณผู้ชมจินเบเก่งผมบอกเลย จินเบค่อนข้างที่จะเก่งนะครับสวยงามสวยงาม สวยลูกสวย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 นะครับ โอเคเราได้จินเบมาแล้วครับต่อไปเราจะเปิดหาแฟรงกี้กันนะครับ นะ แต่คือมันจะเป็นอย่างนี้ไป คือมันจะมีข้อเสียอย่างนี้เวลาเราเปิดตู้ดีเจนที่มันมาสองตัวใช่ไหม เราจะเปิดได้ตัวหนึ่งอ่ะแต่อีกตัวหนึ่งจะไม่ออกอ่าผมเป็นเคยเป็นอย่างเงี้ยมาก่อนนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นไหมนะครับ อันนี้ก็ ธงทองมีไหมไม่มีเลย อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ออกมันจะเป็นคำสาปนะครับผม ผมพูดดักไว้เลยเผื่อมันจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองหรือมันจะเกิดขึ้นปะ <laughs> ไม่เอา มาโลนี้มาได้แล้วโอเคโลนี้มาได้แล้วอ่า เกลือ ปั๊บสายโล่แฟรงกี้หรือเปล่ามีโอกาสไหม
手も足も出せねえぞ。
จีซัสบลูใจ ผมว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วแหละ มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับคุณผู้ชมตัวหนึ่งจะออกแต่อีกตัวหนึ่งจะไม่ออกเว้ยมันเป็นอะไรของมันวะ เรียบอาวุธ จริงๆผมไปดูมาแล้วนะมันก็เก่งค่อนข้างที่จะเก่งทั้งแทบจะเก่งทั้งทั้งสองตัวเลยนะทั้งจินเบและแฟรงกี้มันค่อนข้างที่จะเก่งทั้งคู่เลย เออ และถ้าแบบจริงๆนะถ้าเพชร ไอ ดี หลักเหลือเยอะมากๆอ่ะอยากเก็บไว้ใน ไอ ดี หลักด้วยนะอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะ แต่ด้วยความที่ว่าเพชรมันหมดแล้วนะครับดองโอเค โอเค โอเค ขอเป็นแฟรงกี้ได้ไหม จะได้จบคลิปวิดีโอกันแล้วปั๊บแล้วเป็น จินเบ เห็นไหม ผมว่ามันเกิด <laughs> คุณผู้ชมดูดิ จินเบสองตัวแล้วอ่ะไอ้เช็ดเค แฟรงกี้ผมละขอแฟรงกี้ ป๊อป สวยละสวยละ งานงอกแล้วคุณผู้ชม ปั๊บหนึ่งตัวแน่นอน อ๋อธงแดงซะกัน จินเบ <laughs> จินเบมาสามตัวแล้วคุณผู้ชมแฟรงกี้ยังไม่ออกเลยนะสวยไม่เป็นไรแต่แฟรงกี้มันเก่งไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันการตีเท่าไหร่นะครับ เผื่อจะสุ่มเกินนะโอเคสี่ร้อยห้าสิบกูจะจะจะโดนการันตีละ จะโดนการันตีละเดี๋ยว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 นะแฟรงกี้ จนผมจะโดนการันตีแล้วคุณยังไม่ออกให้ผมเลยอ่ะคุณแฟรงกี้ เออ มันไม่มาจริงๆครับคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนี้โอ้โห ตู้รีเจน บ้าโบ เปลืองเพชรเปล่าๆไปเนี่ย โอเคแล้วสุ่มเมาส์การันตีแล้วครับผม มันจะดีอยู่แล้วจินเบลสาวออกตั้งแต่แบบต้นๆนะครับหัวหัวเลยอ่ะ ขอแค่อย่างละตัวเท่านั้นเองไม่ได้ขออะไรเยอะเลย ปัดโธ่ สามร้อยเก้าสิบละ เท่าไหร่เนี่ย ป๊อปสี่ร้อยยี่ครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายการันตี โดนการันตีจนได้ โอ้โห ไอเชโลการันตีเสือกมาออกตัวอะไร ถ้ามันออกแฟรงกี้นะถือว่ากวนตีนมากนะครับเพราะว่ามันมาออกตอนแบบ ตอนที่มันพอดีโอเคจินเบ จินเบเหมาคนเดียวครับคลิปวิดีโอนี้ <laughs> จินเบแม่งเหมาคนเดียวเว้ยเฮ้ยแต่ตัวมันเก่งนะจินเบมัน สำหรับผมนะถ้าผมชอบระหว่างแฟรงกี้กับจินเบผมผมว่าชอบจินเบมากกว่าเออ ก็ถือว่าจินเบแบบจัดให้แบบจุกๆนะครับโอเคแล้วก็แลกแฟรงกี้ไปนะครับผม เกลือจริงๆนะมึงเนี่ย โอเค เราก็ได้ทำการแลกทั้งคู่มาแล้วนะครับผมนะอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดตัวละครที่มาใหม่อย่างสองตัวนี้หรือว่าตัวต่างๆที่เรายังไม่มีเนี่ยแล้วเพชรไม่มี ไปใช้บริการกับโอดะช็อปกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับโอเค ก็วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับทั้งสองตัวนั่นเองนะครับ ขอดูหน่อยสิขอเช็คหน่อยนะ ไอ ดี นี้นะครับ ปั๊บ นี่มาแล้วนี่เห็นปะ อ่าโอ้ยจินเบเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย จินเบเราไปที่แปดสิบห้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะ แล้วเจอกันนะครับผมนะโอเคบ๊ายบายไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ